สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวให้ชมก็คือเป็น Cab โฟร์ 1.9 L DA เกียร์อัตโนมัตินะครับ ก็วันนี้พาชมเป็นสีขาวนะครับ ขออนุญาตพาชมนิดนึงว่ารถเดิมๆตัวนี้ครับเป็นรถที่ไม่แต่งนะครับ จะเป็นไฟหน้านะครับ แอล อี ดี มีไฟ Daylight นะครับ เนี่ยครับ มีไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นรูปแนวนอนนะครับ กรอบสีดำนะครับ กระจังหน้า two-tone นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็โลโก้โครเมียมนะครับ ครับก็ดีไซน์ก็ตัวรถตัวนี้คือความสูงเป็นรุ่นมาตรฐานนะครับ คือไม่ได้สูง Highlander นะครับ แต่ว่าลูกค้าสามารถโหลดแต่งได้ สามารถขับเดิมๆก็ได้นะครับ ตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อขอบ สิบหก นะครับ นะครับสีบรอนซ์นะครับ ก้านจะดูเล็กหน่อยนะครับ แล้วก็พร้อมยาง Bridgestone นะครับ แบบนี้จากโรงงานนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวแก้มนะครับ ตัวนี้ครับก็ดีไซน์นะครับ มีโป่งล้อไม่กว้างนัก แต่ว่ามีสัญลักษณ์ตัว Cab โฟร์นะครับ เป็นโครเมียมนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีปัดน้ำฝนให้พร้อมนะครับ เสาอากาศตัวนี้อยู่ด้านบนนะครับ ราคาตัวรถก็อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ กระจกข้าง two-tone นะครับนี่ครับ มีไฟเลี้ยวให้พร้อมนะครับนี่ครับ แล้วก็มาดูในรถนะครับว่ามีออปชันอะไรบ้างนะครับ นอกจากเบรก เอ บี เอส แล้วนะครับ ก็มีแอร์แบ็กคู่ให้กับคุณลูกค้านะครับ นี่ครับแผงข้างนะครับ พร้อม central lock กระจกไฟฟ้านะครับ ก็มีไล่เฉดสีนะครับ เทาบรอนซ์สวยงามนะครับ แล้วก็คอนโซลนะครับ มีที่เก็บของด้วยนะครับ ไล่เฉดสีด้วยนะครับ แล้วก็แอร์พร้อมจอสัมผัส เจ็ด นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth นะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี มีให้นะครับ อันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ คอนโซลกลางก็จะมีปุ่ม shift lock ให้นะครับ มีให้นะครับ การลื่นไถลพร้อมนะครับ ตัวเบาะนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ นี่ครับ เปิดให้ชมนะครับ นี่ครับ เป็นเบาะผ้าสีดำลายใหม่นะครับ คอนโซลกลางพร้อมนะครับ ไฟส่องแผนที่ แล้วก็ ที่เก็บแว่นตา ตัวนี้ก็มีให้พร้อมนะครับ นี่ครับสำหรับตัวด้านหลังตัวรถนะครับ ประตูเปิดเปิดแล้วจะเป็นพร้อม central lock กระจกไฟฟ้านะครับ นี่ครับคอนโซลกลางมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะครับ ภายในถือว่ากว้างนะครับ นั่งสบายๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับ มาดูด้านท้ายนะครับ ตัวรถก็ดีไซน์อย่างสวยงามนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวไฟท้ายนะครับ จะเป็นนี่ครับกรอบสีเทาเข้มใหม่ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้สองดวงนะครับ ดีไซน์สวยงาม กันชนท้ายตัวนี้ก็สามารถถอดได้นะครับ แล้วก็เขียนคำว่า Isuzu D-Max นะครับ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีกล้องหลังพร้อมนะครับ การทำงานก็คือเมื่อใส่เกียร์ถอย ภาพจากจอนี้จะอยู่ที่จอด้านหน้านะครับ มองเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์เนี่ยครับ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ ตัวนี้ครับ ไฟท้ายสวยงามนะครับ ตัวนี้ครับ มาดูที่ด้านขวานะครับนี่ของตัวรถนะครับ ดีไซน์ก็จะเป็นล้อนะมาที่ล้อคือล้อขอบ สิบหก นะครับ นี่ครับ พร้อมยาง Bridgestone นะครับ เนี่ยครับลูกค้าขับเดิมก็ได้แต่งก็ได้นะครับ ไฟเบรกไล่ฝ้าตัวนี้มีให้พร้อมนะครับ เนี่ยครับ วันนี้ก็พาชมเป็นสีขาวนะครับ ด้านคนขับนะครับ แผงข้างก็พร้อมเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะครับ ปุ่มปรับกระจกบานข้างนะครับ เบาะคนนั่งก็ ปรับเอนได้เลื่อนได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับพวงมาลัย power มี เอ บี เอส airbag คู่ แล้วก็มี multifunction นะครับ คุณลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ นี่ครับ auto stop start การลื่นไถลนะครับ ปุ่มปรับ สูงต่ำไฟหน้า ตัวนี้มีให้พร้อมเลยนะครับสำหรับ สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า L D A Auto คันนี้นะครับ กระจกข้างสวยงามครับ นี่ครับ แล้วก็ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ กระจังหน้า two tone นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ขับง่ายๆแบบคันนี้ครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์ เบอร์มือถือและ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมขอบคุณมากครับ